วันเสร็จอาตาวนใช้ได้ไม่ผิดไปวัดวนต้องว่าทีว่าทีไงมันเป็นวนวนวนต้องไอ้ตอนขังปลาจะใส่เรือ ไม่มีอะไรผิด อ่าเข้าไปคุยคนไปคนมาเรียบร้อยกลับโดยเจ็ดหมื่นใหญ่
เรื่องเงินไม่รู้เลยโดนที่มือลูก
เจ็ดหมื่น
อาวุธครบมือ
ครบมือ มันสุดยอดจริง
แม่ขำอยู่เวลาเห็นทหารมาวิ่งเลย
ว่าหลบหลบกองหลบกองเขาอ่ะโอ้ย กองหลบกองไอ้งามเป็นเจ้าของตัวไปหลบกองหลบเป็นมาวะ เฮ้ยเราก็หลงปูปับปูปับเดินมาที่เหลือเยอะเวลาว่างเลยอย่าหลบกองหลบกองว้า น้องเราอยู่ในเรือบกบานไอ้เราหลบกองหลบไปนะโอ้
ว่าเลย เราน้องมานั่งตากแดดหัวเรือนั่งมือทูลหัวอยู่ไอ้หา
ใจสิแล้วเราไม่แกเข้าไปแกไม่ไม่รู้แล้วไม่เอาไปประมงประมึงอะไรก็ดูนะ
ชุดชุดชุดของพี่หลวยก็ไปอ่ะช่วงห้าอ่าพี่หลวยก็ไปอยู่ตั้งแปดเดือนเก้าเดือนนะก็รอประมาณว่าอะ
นะที่ไหนไอ้นะ
ตะวันตกไอ้หมอนตกไปทางตะวันตกอันดามันนี่ไปเนี่ยไอ้คนซีเชลซีเชลแล้วเนี่ย ลากมีมีอวนลากมีไป อวนลากมีเวลาหนึ่งแล้วก็มีเรือเบ็ดมีอะไรต่ออะไรไปกันแน่เรืออะไรต่ออะไรไปกันแน่อยู่ชุดหนึ่งอะ
เลยโอ้ที่อะไรไอ้ตะวันตกจาการ์ตาเราดูเนี่ย